ส่องคลิปน้องอเล็กเที่ยวฮ่องกงกับลูกแม่บุ๋มปนัดดา
เช็คก่อนเช็คก่อน
และหลอกบอกเลยว่า
อะไรหัวเล็กมันวางอะไรขโมยคนนี่เลย
งานดี ตั้งแต่เด็กเลยจริงๆสำหรับ
ไงว่าไงว่าไงว่าไง
น้องอเล็กลูกชายคนเล็ก
มาดิมาดิ
วัย 4 เดือนของบุ๋มปนัดดานั่นเอง ล่าสุดแม่บุ๋มนั้นก็ได้พาทั้งน้องอเล็กและน้องอันดานั้นไปเที่ยวฮ่องกง โดยแม่นั้นโพสต์ภาพลงในฮ่องกงก่อนที่จะชื่นชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนั้นต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อมากน้องอเล็กลุ้นเข้าไปวงการเป็นดาราดังตามรอยคุณแม่เลย